ซึ่งรัฐบาลได้
คราวนี้เราก็อยู่อีกเดลเช่นเคยค่ะกันเกม
ให้
Roblox นะคะ
คลองสะบัวแล้วก็
ก็มีคนคอมเมนต์
ชาวตำบลคลองสะบัวของเรา
มีคนบอกมาว่ามันอ่านว่า Roblox ค่ะ
ทาง ก็ได้มาร่วมกันปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำอะไร
นะคะเพื่อนบอกมา
ก็ทาง
ค่ะอยู่ในกันในเซิร์ฟ
โครงการในที่ประชุมก็บอก
Slender Man มาเร็วทุกคน มาเร็วมาเร็ว
ตรงนี้นะฮะเพื่อจะให้ประชาชนมีส่วนร่วม
มาเร็วเรายินดีต้อนรับ
มาขายของบ้างออกกำลังกายบ้าง ได้ ผักตบชวาด้วยนะครับใกล้ๆกัน ซึ่ง ประชาชนก็ได้มามีส่วนร่วมนะ แล้ว
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ประสงค์ที่จะได้รับจาก
เข้ามาเข้ามา อ้า
ตำบล5 ล้านคือประชาชนหนึ่ง
ย
ได้มีส่วนได้ออกกำลังกาย มีการออกกำลังกายที่ดีแล้วก็มีขายของในพื้นที่
โอ้ย
กันดูแลทรัพยากรธรรมชาติเช่นผักตบชวานะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็ประชาชนก็จะมีส่วนร่วมตลอดนะฮะ
โอ้ย Slender Man oh no ว้า <laughs> ใจร้ายมากเลยทำเขาแบบนี้ทำไมอ่ะเขาเป็นยามนะ ทำร้ายยามมันไม่ดีนะจ๊ะหนู ทำแบบนี้ทำไมอ่ะก็เปิดสิ จะปิดไว้อยู่ทำไมล่ะ
ครับก็เราไม่ได้ทิ้งนะครับเราเอาไปสร้างอาชีพสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนที่เห็นตรงนี้ก็คือการทำปุ๋ยหมัก นอกจากนั้นแล้วเรายังทำอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยนะครับ
เร็ว เห็นไหมมันเข้ามาแหละ
โดยตรงนี้ จากฐานเนี่ยเราไม่ต้องไปตากไม่ต้องอะไรเลย
เข้ามาแล้ว
ใช้ธรรมชาติเลยนะครับแล้วก็มาตากแห้งนะครับโดยทางคุณป้าซึ่งก็ถือว่า
<laughs> จะปิดทำไมล่ะพวกนี้
สูงอายุแล้วก็มี
คุณกลัวหรือคะ
นะครับไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานนะครับตรงนี้นะครับ ก็ทางวิทยากรจากสำนักงานพัฒนาสังคมกศนนะครับมีหลายส่วน
เดี๋ยวเราจะเป็นยามคอยเปิดประตูไว้เอง
นะครับ ครับ อันนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับช่วงนี้หน้าร้อนด้วยนะครับเข้ากับ
ไม่ต้องปิด
ช่วงสถานการณ์นะครับ ครับ ครับครับ เดี๋ยวพาไปดูทางนี้ต่อทางนี้มีมูลค่าเยอะกว่าอีก
เดี๋ยวเราอ้อมไป ตรงนี้เลยซึ่งมีบันไดลง
อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกของจังหวัดนะครับเป็นโรงแรม งานการท่องเที่ยวของชาติไทยนะครับนักท่องเที่ยวที่มาภายในต่างประเทศนี่มาเที่ยวที่นี่ทีเป็นล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นของฝากนะครับเป็นความ ได้ ที่สำคัญครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าผักตบชวาเนี่ยนะครับ
อันนี้ก็ถ่ายมาสัก 2 นาทีแล้วนะคะ
อันนี้เนี่ยนะครับเอาไปทอเป็นผ้าอย่างดีครับ อันนี้หมวกนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากและที่สำคัญนะครับ ชิ้นนี้นะครับเอาไปตัดสูทได้ ไปประชุมตามโรงแรมใหญ่ๆได้นะครับ อันนี้มีคุณภาพ
เดี๋ยวเราลองเปิดให้เขามา
มากเลยนะครับ อันนี้ก็ใช้สีก็ย้อมจากขนมนะครับ จากธรรมชาตินะครับ นี่เอาผักตบไปทอมานะครับ ไม่น่าเชื่อ ครับ นะครับใช่ครับชิ้นนี้3,000 บาท ใช่ไหมครับ 3,000 บาท เม็ดละ 1,500 บาทนะครับ ไม่ได้ด้อยกว่าวัสดุอื่นเลย ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับพามาดูในส่วนตรงนี้ อันนี้เราไปทำถ่าน นะครับโดยการ
แม่เอาน้ำแข็งไหม
ไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่าไม่ต้องไปตัดไม้
เอาค่ะ
นะครับก็ทำถ่านได้ ความร้อนนี่ก็ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้โดยมหาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งท่านมีความรู้ตรงนี้ก็สร้างนวัตกรรมนี้ ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกทำเบียร์
ครับ ครับครับ ครับครับ เป็น handmade handmade ใช้เครื่องจักรไม่ได้ครับ ครับ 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 ครับ
โอ้ยอย่า เท่าไหร่ ค่ะ โอเคค่ะก็อย่าไปสนใจเสียงรบกวนเลยนะคะ หนูอัดคลิปอยู่เนี่ย เอานี้ตายตายตาย <laughs> มีแค่นี้กันเองเหรอ เร็ว เอาอันนั้นก็ไปยืนอยู่ข้างประตูเดี๋ยวประตูหนีบตายหรอกนะ ก็นะคะตอนนี้ก็ถ่ายมา5 นาทีแล้วนะคะ
หนีบตายห้องเลย
โอ้คนก็ออกไปหมด อยากตายกันเหรอ
อวัยวะไหม ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ เนี่ยดีไม่เป็นผมเนี่ยยืนตรงนั้นแม่อยากให้สลับที่เลย
มาเข้าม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 า
เก่งเหลือเกิน ครับ
มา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 
20 วินาที
ตือเจตมาตะมังตือเจตมาตะมาตามานามานามาทำมา ถามจริงไม่มีใครอยาก เข้ามาหน่อยเหรอมาดิ
คิดดีๆครับ10 วินาทีผ่านไป
โชคดี
กระดูกส่วนปลายสุดของกระดูก มีสิทธิ์ผ่านได้นะครับ ผ่านครับกลับมาที่ กระดูกส่วนปลายสุดของกระดูกสันหลัง
ไปช่วยดีกว่า
ไม่ใช่ครับ คอ ถูกต้องครับ ผมเมื่อกี้ในใจผมไม่รู้ว่าสุดท้ายกบแต่คำแรกที่ผมคิดไม่ออกว่ามันคือก้นกบอ่ะ ก้นกบครับกระดูกก้นกบนี้แหละครับ
คำแรก
ผมรู้ว่าสุดท้ายมันกอไก่มันต้องเป็นกบอ่ะ
โอ้โห
แต่จำไม่ได้มันเรียกว่าก้นกบ พอชินนิ่งไป20 วิกลับโยนกลับไปที่พี่หมอนพี่หมอนนิ่งกลับไปอีก
ตาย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  อ้าว พี่ปิดประตูทำไมอ่ะตอนนี้ก็ถ่ายมากว่า7 นาทีแล้ว
แม่ไปหุงข้าวก่อน
ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ค่ะ
วันนี้เจียวไข่กินไปก่อนนะลูก
โอเคค่ะวันนี้กินไข่เจียวค่ะ
กลับมาที่พี่หมอนครับ
เปิดประตูตูเลยเปิดประอ้า
20 วินาที ตอบ คนแปลกหน้าไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เปิดให้หนูด้วยชี
คนจรถูกต้อง
ใจร้าย เดี๋ยวก่อน
นะครับ กลับมาที่ชินครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2 ครั้ง
โอ้
ลูกจ้างที่มีหน้าที่ทำงานบ้าน
คือเดตามาตามา คือเดตามาตามา
กลับมาที่พี่หมอนครับ
เปิด
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
อย่าปิดขังหนูไว้สิเปิดสิ
ลูกจ้างที่มีหน้าที่ดูแลรักษาต้นไม้
เปิ ด
ถูกต้องครับ
จะเข้าไปเนี่ยโอ๊ย
กลับมาที่ชิน20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2
เข้าไปสิ
ครั้งกับคำถามนี้ครับ
ทำไมมันขี้เหนียวอย่างเงี้ยเนี่ยแค่ประตูบานเดียวเอง
ผู้ที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่าย หน้าตั้งแต่อยู่
ก็แบ่งให้คนอื่นเข้าไปด้วยสิ ห้องก็ใหญ่
คนที่ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคน
ใหญ่โกโลโกโส
ตกลงไม่ใช่คน
เปิ ดให้คนอื่นเขาเข้ามา
วันนี้ลูกค้าที่ใช้เครื่อง 900 ไม่ต้องกลัวซิมดับ เปลี่ยนมาใช้ True Move X วันนี้ รับซิมฟรี ลืมมือถือฟรี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมที่ True
ขอไปนั่งสงบจิตใจอารมณ์ น่ะคนอื่นเขาตายอ่ะเพราะว่าแกคนเดียวน่ะ ห้องก็มีซะใหญ่ไม่เปิดให้คนอื่น นิสัยไม่ดีซะเลย เดี๋ยวเราออกไปก็ได้ค่ะ นะคะ เพลงพอเรา มันน่าให้แบบว่า มันเข้ามาจริงๆ
แอร์แคเรียเย็นสบายหลับฝันดี มีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็นจำเป็น และตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นจำเป็น และตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็นอย่างไร แลคตาซอย .com
โดฟรู้ว่าผมขาด และรู้สึกผม หมดกังวลเรื่องผมขาดร่วง
มานี่
โดฟ Hair Fall Rescue
เรนเดอร์
ซื้อตั๋วหนัง
โอ้โห ใจร้ายจริงๆนะคะ ก็ขอจบคลิปกันไปเลยแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะนะคะบ๊ายบาย ขอจบคลิปแค่นี้เนาะ บ๊ายบายเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บายนะจะหมดแล้วอ่ะ บายนะ แบตจะหมดแล้วบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ อย่าทอดทิ้งกันนะ กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย